สวัสดีครับ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กัน คลิปนี้ผมได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนา ผมก็จะนำเลขสูตรการคำนวณหาเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวและชุด 2 ทางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ สอนวิธีการคำนวณหาเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาดูการสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 22 ตุลาคมกันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 6 8 4 9 1 8 6 8 4 9 1 8 เลขท้าย 4 ตัวครับ 4 9 1 8 4 9 1 8 3 ตัวบน 9 1 8 9 1 8 2 1 8 1 8 2 ตาราง 4 9 4 9 นะครับ นี้เป็นผลงวดล่าสุดนะครับ 22 ตุลาคมครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดวันที่ 22 กันสักนิดนะครับ ย้อนดูกันก่อนนะครับ ในงวดวันที่ 22 ครับที่ผมได้ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับในชุดนะครับ สรุปเด่น 2 ตัวบนล่างครับ ในชุด 2 ตัวล่างนะครับ สรุปจับคู่ 16 ชุดหลุดนะครับ ออก 49 ครับ แต่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ผมดึงมา 1368 ครับ แต่ได้เลข 9 ไม่ดึงครับ หลักพันนะครับ หลักพันเข้าที่เลข 4 ครับ และในชุด 2 ตัวบนครับ ในชุด 2 ตัวสรุปไว้นะครับ จับคู่ไว้ 16 ชุดสรุปไว้ 4 ชุด 4 ชุดนี้เลย 1 4 1 8 6 4 6 8 เน้นไปที่ 68 ลอง 64 แต่ผลการออกไปที่ 18 ครับ 18 ในชุดใน 4 ชุดนี้ครับ 18นะครับ และในชุด 3 ตัวก็หลุดหลักร้อยครับ หลุดหลักร้อยครับ และในชุด 4 ตัวครับ ก็หลุดในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หลุดในตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบครับ ในชุดสรุปฟันธงครับ เป็นที่น่าเสียดายครับ เพราะว่า ผลการออกนะครับ 49 18 ครับ 49 18 สลับเลขเดียวครับ หลุดไปเลขเดียวคือเลข 6 ครับ แต่เลข 6 นี้มาในตำแหน่งหลักแสนนะครับ หลักแสนนะครับ เป็นที่น่าเสียดายครับที่ FC ที่นำชุด 4 ตัวไปประกอบการครับ และในชุดนะครับ สรุป 2 ตัวบนล่างครับ 8 ชุดครับ 8 ชุดก็มาเข้าที่ 182 ตัวบนตรงๆครับ 2 ตัวบนตรงๆครับ ท่านใดที่นำชุด 2 ตัวบน 8 ชุดนี้ไปประกอบการทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ก็คงจะโชคดีเข้า 18 ครับดีใจกับท่านที่มีโชคครับท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อวันที่ 24 นะครับมาติดตามกันต่อได้เลยครับ มาดูสูตรการคำนวณครับหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ผมนี้นำเลขไทย4ตัวงวดล่าสุดซึ่งออก 4918 มาเป็นแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักพันนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด4สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักพันงวดล่าสุดก็คือเลข4มาคำนวณครับสูตรที่1ได้3เป็นตัวตั้ง3ได้จากการนำหลักพันคือ4มาตั้งนับลดจาก4มา1แต้มคือ3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันละครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ตัวหลักพันสูตรที่2ครับได้1เป็นตัวตั้งครับ1ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันงวดสุดคือ4บวกหลักพันก่อนนั้นคือ7ครับ1 4บวก7เท่ากับ11เมื่อได้ก็11เอา1ตัวมาตั้งตั้ง1บวกจากเลข1เพิ่มไปเลข9ตัวกันละครับ1 2 3 4 6 7 8 9แต่หลักพันสูตรที่3ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับ ได้จากการนำตัวเลขให้นำหลักร้อยคือ9บวกหลักพันคือ4ครับ9บวก4เท่ากับ13นำผลลัพธ์คือ3ตัวหลังบวกหลักพันคือ9คือ4ครับ3บวก4เท่ากับ7เมื่อเท่ากับ7เอา7มาตั้งตั้ง7นับลดจาก7 1แต้มคือ6แล้วก็บวกจากเลข6เพิ่มไป ให้ได้เลข9ตัวกันแล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ต่อไปหลักพันสูตรที่4ครับได้5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ครับได้จากการนำตัวเลขนะครับให้นำหลัก หน่วยบนคือ8บวกหลักพันคือ4ครับ8บวก4เท่ากับ12นำผลลัพธ์คือ2บวกหลักพันคือ4ครับ2บวก4เท่ากับ6ไปเท่ากับ6เอา6ตัวมาตั้งตั้ง6นับลดจาก6 1แต้มคือ5แล้วก็บวกจากเลข5เพิ่มไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักพันให้นับแต้มจนนั้น4สูตรครับจากได้เลขที่ผมนับแต้มชนเด่นไว้ครับมี1 3 6 7 8 9ครับ1 3 6 7 8 9ได้6ตัวได้6ตัวนี้ครับวันนี้นำสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข1ดึงเลข6ดึงเลข8ดึงเลข9ครับ1 6 8 9ดึง4ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักพันนะครับมาดูสูตรหลักร้อยครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักร้อยงวดล่าสุดก็คือ9มาคำนวณครับสูตรที่1ได้8เป็นตัวตั้ง8ได้จากการนำหลักร้อยคือ9ให้บวกตัวเองก่อนครับ9บวก9เท่ากับ18ครับได้18เอา8ลงมาตั้งตั้ง8นับลดจาก8 1แต้มคือ ได้8ก็ตั้ง8แล้วก็บวกจากได้8เพิ่มไปได้9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 3 4 5 6แต่หลักร้อยสูตรที่2ครับได้3เป็นตัวตั้งครับ3ตัวนี้ได้จากการนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ9บวกหลักร้อยก่อนนะคือ4ครับ9บวก4เท่ากับ13เมื่อได้13เอา3ตัวมาตั้งตั้ง3แล้วก็บวกจากเลข3เพิ่มไป เลข9ตัวก็แล้วครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อหลักร้อยสูตรที่3ครับ ได้4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้นะครับได้จากการนำตัวเลขให้นำหลัก แสนคือ 6 บวกหลักร้อยคือ 9 ครับ6บวก9เท่ากับ 15 เมื่อได้ 15เอา5ผลลัพธ์ตัวหลังบวกหลักร้อยคือ 9 ครับ5บวก9เท่ากับ 14 เมื่อได้ 14 เอา4ลงมาตั้งตั้ง 4 แล้วก็บวกจากเลข4เพิ่มไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 0 1 2ในหลักร้อยสูตรที่ 4 ครับได้ 6 เป็นตัวตั้งครับ 6 ตัวนี้ครับได้จากคะแนนหลักหน่วยบนคือ 8 บวกหลักร้อยคือ 9 ครับ8 9เท่ากับ 17 เมื่อได้ 17 เอา 7 ตัวหลังครับบวกหลักร้อยคือ 9 ครับ7บวก9เท่ากับ 16บวก16 เอา 6 ตัวมาตั้งตั้ง 6 แล้วก็บวกจากเลข 6 เพิ่มไปให้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณหลักร้อยให้นับแต้ม7 4 สูตรครับจะได้เลขที่ผมนับแต้มชนเดิมครับมี 1 4 6 8 9 0 ครับ 1 4 6 8 9 0 ได้ 6 ตัว ใน 6 ตัวนี้ครับผลในสูตรเทียบชนเพื่อดึงเด่นครับดึงเลข 1 ดึงเลข 4 ดึงเลข 6 ดึงเลข 9 ครับ 1 4 6 9 ดึง 4 ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับ มาดูสูตรหลัก 10 ครับทั้งหมด 4 สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลัก 10 งวดล่าสุดก็คือ 1 มากันนะครับสูตรที่นี้3เป็นตัวตั้ง 3 ได้จากการนำหลัก 10 บวกตัวเองครับ1บวก1เท่ากับ 2นำผลลัพธ์คือ 2 บวกหลัก 10 คือ1จริงครับ2บวก1เท่ากับ 3เมื่อเท่ากับ3มา3มาตั้งตั้ง3บวกจากเลข3เพิ่มไปเลข9ตัวกันนะครับ3 4 5 6 7 8 9 0 1ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 2 ครับได้ 8 เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำหลัก 10งวดล่าสุดคือ 1 ให้บวกหลัก 10 ก่อนนั้นคือ 8 ครับ1บวก8เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 มาตั้งนับลดจาก 9 1 แต้มคือ 8 บวกจากเลข 8 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ต่อไปหลัก 10 สูตรที่ 3 ครับได้ 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ครับ ได้จากการนำตัวเลขหลักแสนก็คือ 6 บวกหลัก 10 คือ 1 ครับ6บวก7 6บวก1เท่ากับ 7นำผลลัพธ์คือ 7 นะครับนำผลลัพธ์คือ 7 บวกหลัก 10 คือ 1 ครับอีกหนึ่งครับ7บวก1เท่ากับ8บวกกับ8เอา8มาตั้งตั้ง8นับลดจาก 8 1 แต้มคือ 7 แล้วก็บวกจากเลข7เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5จะเป็นหลัก 10 สูตรที่ 4 ครับได้ 0 เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยบนคือ 8 บวกหลัก 10 คือ 1 ครับ8บวก1เท่ากับ 9นำผลลัพธ์คือ 9 นะครับบวกหลักหน่วยบวกหลัก 10 คือ 1 ครับ9บวก1เท่ากับ 10เท่ากับ 10 เอา 0 ลงมาตั้งตั้ง 0 แล้วก็บวกจากเลข0เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8เมื่อครบ 4 สูตรคำนวณหลัก 10ก็ให้นับแต้มเจอกัน4สูตรครับจากได้เลยที่ผมนับแต้มจนนะครับมี 1 3 4 5 8 0 ครับ 1 3 4 5 8 0 ได้ 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ครับผลงานสูตรเทียบชนเพื่อเด่นๆครับดึงเลข3ดึงเลข5ดึงเลข8ดึงเลข0ครับ3 5 8 0 ดึง 4 ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำหลัก 10 นะครับมาดูสูตรหลักหน่วยครับทั้งหมด4สูตรครับแต่ละสูตรจะนำตัวเลขหลักหน่วยงวดล่าสุดก็คือ8บาทคำนวณครับสูตรที่1ได้4เป็นตัวตั้ง4ได้จากการนำหลักหน่วยคือ 8 บวกตัวเองก่อนครับ8แหวเท่ากับ 16 ตามผลลัพธ์คือ 6 ตัวหลัง บวกหลักหน่วยคือ8ครับ6 8เท่ากับ14วัน14 4ตัวเรามาตั้ง4แล้วก็บวกจากเลข4เพิ่มไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2โดยหลักหน่วยสุดที่2ครับได้8เป็นตัวตั้งครับ8ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักหน่วย คือ8ครับบวกหลักหน่วยก่อนนั้นคือ0ครับ8บวก0เท่ากับ8เท่ากับ8เอา8ตั้ง8บวกจากเลข8เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ8 9 0 1 2 3 4 5 6ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ6บวกหลักหน่วยคือ8ครับ6 8เท่ากับ14นำผลลัพธ์คือ4บวกหลักหน่วยคือ8ครับ4บวก8เท่ากับ12มาที่12เอา2ลงมาตั้ง2แล้วก็บวกจากเลข2เพิ่มไป ให้เลข9ตัวกันนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ไปหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ครับได้จากการนำหลัก10คือ1บวกหลักหน่วยคือ8ครับ1บวก8เท่ากับ9นำผลลัพธ์คือ9บวกหลักหน่วยคือ8ครับ9 8เท่ากับ17เพิ่ม17เอา7ลงมาตั้ง7นับลดจาก7 1แต้มคือ6บวกจากเลข6เพิ่มไป เลข9ตัวกันแล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4เมื่อครบ4สูตรคำนวณหลักหน่วยก็ให้นับแต้มจนกัน4สูตรครับจะได้เลขผมนับแต้มจนอยู่ครับมี2 4 6 8 9 0ครับ2 4 6 8 9 0ได้6ตัวใน6นี้ครับผลสูตรเทียบชนเพื่อดึงเลยครับดึงเลข2ดึงเลข4ดึงเลข6ดึงเลข9ครับ2 4 6 9ดึง4ตัวนี้ครับเป็นเลขเด่นประจำ หลักหน่วยครับนี้เป็นสูตรคำนวณครับ หลักพันนะครับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำ วันที่24ตุลาคมครับมาดูกันจับคู่ ชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนครับดูชุด2ตัวล่างก่อนนะครับในชุด2ตัวล่าง ผมก็จะนำหลักพัน4ตัวครับ1 6 8 9ครับจับคู่หลักร้อย4ตัวครับ1 4 6 9จะได้ชุด2ตัว ล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ1วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ1 1 1 4 1 6 1 9 6วัน10จับคู่หน่วย4ตัวนะครับไอ้6 1 6 4 6 6 6 9ครับ8วัน10จับคู่หน่วย4ตัวครับ7 8 1 8 4 8 6 8 9ครับ9วัน10จับคู่หน่วย4ตัวแล้วครับ9 1 9 4 9 6 9 9ทั้งหมดในชุด2ตัวล่างจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆ2ตัวล่างครับ มาดูกันจับคู่ชุด2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนผมจะนำ หลัก14ตัวครับ3580จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2469จะได้ชุด2ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ3วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ3 2 3 4 3 6 3 9 5วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับไอ้5 2 5 4 5 6 5 9ครับ8วัน10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ8 2 8 4 8 6 8 9ครับ0วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ0 2 0 4 0 6 0 9นะครับทั้งหมดในชุด2ตัวบนจับคู่ไว้16ชุดครับนี่เป็นชุดตรงตรง2ตัวบนมาลุ้นกันครับว่า2ตัว16ชุดและ2ตาราง16ชุดจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับ ดูชุดสรุปชุดเด่นก่อนนะครับ ในชุดเด่น 2 ตัวล่างครับ ในชุด 2 ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุด ผมได้นำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก 16 ชุดครับ เหลือชุดเด่นที่สรุปได้ดังนี้ครับ ชุดเด่นก็จะมี 1 4 6 4 6 9 8 1 ครับ 1 4 6 4 6 9 8 1 ทั้งหมด 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่น 2 ตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจาก 16 ชุด มาลุ้นกันว่า 1 4 6 4 6 9 8 1 จะมาหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านใด ถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัวล่าง ก็นำมาเทียบมาชนกันครับ จะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูการสรุปชุดเด่น 2 ตัวบนต่อครับ ในชุด 2 ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุดนะครับ ใน 16 ชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัด เพื่อสรุปชุดเด่นครับ ชุดเด่นที่ตัดแล้วสรุปได้ ดังนี้ครับ ชุดเด่นก็จะมี 3 6 4 8 8 2 8 6 4 ชุดครับ 3 6 4 2 4 8 2 8 6 ทั้งหมด 4 ชุดนี้เป็นชุดเรียน2ตัวบนชุดตรงๆตัดมาจาก 16 ชุด มาลุ้นกันว่า 4 ชุดเด่นที่สรุปตัดไว้นะครับ ตัดแล้วก็ 3 6 4 8 8 2 8 6 จะมาหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านใดถ้าท่านมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น 2 ตัวบนก็ให้นำมาเทียบประชนกันครับ จะได้ตัวเลขถูกใจตรงแก่ท่านมากที่สุดครับ มาดูชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวบนผมจะนำหลักร้อยครับ ดูที่หลักร้อยครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ 1 4 6 9 4 ตัวนี้ผมดึง 2 ตัวครับ ดึงเลข 4 ตัวหนึ่งครับ ดึงเลข 9 ตัวหนึ่งวางหลักร้อยครับ ผมจะนำ4และ 9 2 ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น3 4ครับ 3 6 4 8 8 2 8 6 จะได้ชุด 3 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับ ที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ 4 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 4ชุดครับใจ 4 3 6 4 4 8 4 8 2 4 8 6 9 วางหลักร้อยครับจับคู่ชุดเด่น2 4ชุดครับจะได้ 9 3 6 9 4 8 9 8 2 9 8 6 ทั้งหมดในชุด 3 ตัวบน จับคู่ไว้ 8 ชุดนะครับ นี่เป็นชุดตรงๆ 3 ตัวหวยลาวพัฒนา มาลุ้นกันครับว่า 8 ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูกันสรุปชุดเน้นชุดรองครับ ดูชุดที่ชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด 2 ตัวล่างตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุดสรุปชุดเด่น 4 ครับ 4 ชุดเด่นมี 1 4 6 4 6 9 8 1 ชุดเน้นครับ 2 ตัวล่างครับ เน้นไปที่ 69 ครับ เน้นไปที่ 69 นะครับ ส่วนชุดรองรองที่ 64 ครับ เน้น 69 รอง 64 นะครับ และในชุด 2 ตัวบนครับ ตามสูตรคำนวณจับคู่ 16 ชุดสรุปชุดเด่น 4 ครับ 4 ชุดเด่นมี 3 6 4 8 8 2 8 6 ชุดเน้นครับ เน้นไปที่ 86 นะครับ เน้นไปที่ 86 ครับ ส่วนชุดรองรองไปที่ 36 ครับ เน้น 86 รอง 36 นะครับ นี่เป็นชุดเน้นรอง 2 ตัวจาก 4 ชุดเหลือ 2 ชุดครับ มาดูการสรุปชุดนี้รอง 3 ตัวต่อครับ ในชุด 3 ตัวบนนะครับ ตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้ครับ ชุดเน้นครับ 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนเน้นไปที่ 986 ครับ เน้นไปที่ 986 นะครับ ส่วนชุดรองครับรองไปที่นะครับลองไปที่436ครับลอง436เน้น986ลอง436นะครับ นี่เป็นชุดเน้นชุดรองเลขท้าย3ตัวจาก8ชุดเหลือ2ชุดนะครับมาลุ้นกันว่าเน้นรอง2ตัวล่าง2ชุดครับ69 64และ69 2ตัว2ชุดครับ36และ86 3ตัว2ชุดครับ436และ986จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุด4ตัวต่อครับชุด4ตัวผมนำชุดนี้ลอง2ด้าน2ชุดครับ64และ69จับคู่ชุดนี้ลอง2ตัว2ชุดครับ36และ86จะได้ชุด4ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ชุด4ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับมี4 6 4 3 6ครับ6 4 8 6 6 9 3 6และ6 9 8 6ทั้งหมด4ชุดนะครับนี่คือชุด4ตัวชุดตรงๆ4ชุด มาลุ้นกันว่า4ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงครับ ผมจะสรุปเลขท้าย4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่24ให้กับ FC ดูเป็นแนวทางครับในชุด4ตัวตามสูตรคำนวณจับไว้4ชุด ใน4ชุดนี้ครับชุดสรุปฟันธง4ตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่6986ครับ6986ครับ3ตัวสรุปฟันธงมาที่986 986 2ตัวสรุปฟันธงที่86 86 2ตัวล่างสรุปฟันธงไปที่6969ครับนี่เป็นชุดสรุปฟันธงเลขท้าย4ตัว3ตัว2ตัวและ2ตัวล่างนะครับมาดูชุดสรุป2ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่น2ตัวมีแล้วนี่ครับชุด2ตัวก็จะมี1 4 6 4 6 9 8 1 3 6 4 8 8 2และ8 6ทั้งหมด8ชุด ใน8ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด2ตัวก็จะมาได้ทั้ง2ตัวทั้ง2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่24ตุลาคมนะครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางครับหวยลาวพัฒนาผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเข้าสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่24ตุลาคมนะครับ ขอบคุณ FC หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่24ตุลาคม2568ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปนะครับ FC ท่านไหนครับถ้าโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจกับแอดมินก็มาที่ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางที่ FC ทุกท่านครับถ้าท่านโชคดีแล้วครับอยากจะสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจกับแอดมินก็ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ทำการสนับสนุนตลอดมาเรื่อยมาครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆตลอดไปและขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ